I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly up.
สวัสดีครับ บริษัท A S.P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำ ระบบมอเตอร์วาล์วไฟฟ้านะครับ ใช้สำหรับเปิดปิด ของเหลว หรือว่าจะเป็นระบบเปิดปิดน้ำก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ในพวกเชิงอุตสาหกรรม หรือว่าในเชิงของพวกการเกษตรต่างๆนะครับ ตามที่เราเห็นเราก็เคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ มีหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยก็จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โดย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือไฟบ้านที่เราเสียบจากปลั๊กมานะครับ ตัวนี้เราก็เสียบทดสอบจากปลั๊กมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าต้องการเอาไปใช้ในการเปิดปิดของเหลวใน โรงงานนะครับ เปิดน้ำ เปิดน้ำยานะครับ เปิดน้ำมันหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลยในการสั่งเปิด ออกมานะครับ โดยการสั่ง ผ่านสวิตช์ control ออกมานะครับ ควบคุมออกมาก็คือสั่งเปิดปิดกดปุ่มเพื่อเปิดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมีข้อดีก็คือ เมื่อไฟดับ กรณีถ้าเกิดเราสั่งเปิดน้ำไปแล้ว และกรณีไฟดับปุ๊บวาล์วตัวนี้จะปิดตัวเองลงอัตโนมัติเลยนะครับ จะไม่เหมือนวาล์วทั่วๆไปนะครับ ที่ขายในราคาแบบ ถูกๆทั่วไปเนี่ย นะครับ พอไฟดับปุ๊บมันจะค้าง นะพอค้างเสร็จน้ำหรือน้ำมันหรือว่าของเหลวของเราเนี่ยมันจะไหลอยู่ตลอดเวลา นะครับ อันนั้นคือข้อเสียของตัววาล์วที่มีราคาค่อนข้างที่จะ ถูกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนั้น แต่ตัวนี้ราคา ปานกลางนะครับ ไม่ถือว่าแพงมาก แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าไฟดับปุ๊บมันจะปิดตัวเองลงทันทีนะครับ โดย นะครับ ไม่ค้างสภาวะของตัววาล์วเอาไว้ นะครับผม นี่คือข้อดีของตัว วาล์วรุ่นนี้นะครับ ซึ่งวาล์วรุ่นนี้เองก็จะเป็นวาล์ว ขนาด หนึ่ง นิ้วสแตนเลสนะครับ ที่เราจะมาแนะนำก็คือ เอ เอส พี Motor Valve นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นของบริษัท เอ เอส พี นะครับผม ตัวนี้เลย แล้วก็ มีตาแมวให้ดูนะครับ ตาแมวกรณีถ้าเกิดว่าปิดวาล์วปิดอยู่จะขวางท่านี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีการเปิด ของ ลิ้นวาล์วนะครับ หรือตัวที่เป็นบอลวาล์วด้านล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปทางแนวตรงอย่างนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้ในการดูว่าวาล์วมันเปิดหรือปิดนะครับ อันนี้คือการดูด้วยตาแมว นะครับ แบบ manual นะครับ ด้วย visual ตา ตาแมวตัวนี้นะครับ ในการดูด้วยตาเปล่านะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะโชว์ status ออกมาได้เป็น ตัวนี้นะครับ แดงกับฟ้านะครับ จะสามารถโชว์ status ขึ้นมาได้ว่ามันปิดหรือเปิดอยู่ สมมติว่ากรณีนี้ถ้าเราต่อกับระบบไฟฟ้าเอาไว้นะครับ เราจะสังเกตตัวนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเข้ามาที่ สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ มาเลี้ยงระบบอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้วาล์วมันถูกปิดอยู่นะครับ วาล์วมันปิดอยู่ มันจะขึ้นสีแดง ถ้าสมมุติว่าเราเปิดตัวนี้เนี่ยนะครับ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บเพื่อทำการเปิดวาล์วนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยวาล์วเปิด นะครับ พอวาล์วเปิดสุดปุ๊บจะเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้า นะครับ ตัวนี้ก็คือข้อดีอีกหนึ่งข้อดีของตัววาล์วรุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นวาล์วที่พิเศษ กว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ในเชิงอุตสาหกรรม หรือพวกตู้ control ต่างๆ ที่ต้องการ status กลับมาบอกด้วยว่าวาล์วมันเปิดหรือปิดจริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้การต่อที่เราเห็นนะครับ เราก็จะเห็นตัวนี้ก็จะมีไดอะแกรมนะครับของของตัวตัววาล์วมาให้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะเห็นเลยก็คือเราจะมีการจ่ายไฟเข้าไปนะครับสองเส้นตัวนี้ นะครับที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ ส่วนตัวนี้ก็จะมีสายนะครับ มีสีขาว สีเหลือง สีเขียว นะครับ สีขาวก็คือ common นะครับผม ถ้าเกิดว่า ต้องการต่อ เมื่อวาล์วปิดให้โชว์ไฟอะไรก็คือเอา สายสีเหลืองไว้ต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าวาล์วเปิดให้โชว์ไฟสีอะไรก็เอาสายสีเขียวไว้ต่อแค่นั้นเอง มันจะเป็น เอ็น โอ เอ็น ซี ในจังหวะที่วาล์วเปิดหรือวาล์วปิดนะครับ ก็เป็นลักษณะที่เราต่อก็คือสายตัวนี้ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้มี นะครับ มี ดำกับแดงก็คือนะครับไฟสองร้อยสิบโวลต์นะครับผม แล้วก็ ขาวคือ common นะครับ มีเหลืองกับเขียวคือ เอ็น โอ และ เอ็น ซี นั่นเอง หรือ close กับ Open นะครับ ในเรื่องของการเอาไปต่อก็ให้ดูตามไดแกรมหรือ nameplate ของตัว มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เรามีติดไว้ข้างๆตัวนี้ด้วย ส่วนตัวนี้ ที่นิยมเอาไปใช้นะครับ ถ้าเป็นสวน ในการเอาไปรดน้ำต้นไม้ มันมีข้อดียังไง ก็คือเราไม่ต้องใช้ปั๊ม เราสามารถปล่อยจาก พื้นที่สูงลงมาหรือถังสูงลงมาเนี่ยมันจะไหล ลงมาเลย นะครับ ไม่เหมือนพวก solenoid ทั่วๆไป ถ้า solenoid ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเอา solenoid มาให้ดูนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เอาโซเลนอยด์ตัวอย่างมาให้ดู ถ้าเป็นโซเลนอยด์แบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นว่ามีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปที่ ราคาอยู่ประมาณไม่กี่ร้อยบาทหรือประมาณพันต้นๆกันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัยแรงดันจากตัวปั๊มมาดันเพื่อยกลิ้นวาล์วข้างในตัวนี้ขึ้นนะครับผม เพราะว่า มันออกแบบมาโดยการใช้ นะครับไฟฟ้ามาดึง นะครับมาดึง ตัวที่จะเปิด ลิ้นวาล์วนะครับ ตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะต้องอาศัยแรงดันด้วยนะครับในการสั่งเปิด โดยจะต้อง อาจจะต้องสั่งผ่านปั๊มหรือถ้าเกิดว่า น้ำจะต้องมีแรงดันพอสมควรนะครับ เช่นน้ำ มี บาร์สูงๆหน่อยนึงนะครับ อย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง บาร์ในการสั่งเปิดวาล์วพวกโซเลนอยด์พวกนี้นะครับ แต่ตัวมอเตอร์วาล์วมันมีข้อดียังไง มันไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องมีแรงดัน ถังน้ำต่ำๆก็สามารถเปิดได้เหมือนก๊อกน้ำทั่วไปเลย เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือของใหม่ที่ แกะกล่องออกมาเลยนะครับ ก็คือเปิดปุ๊บเราก็จะเห็นข้างในนะครับ เขาจะปิดไว้สองข้างนี้ ป้องกัน อะไรเข้าไปนะครับผม เราก็จะเห็นแบบนี้เลย ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน วาล์วทั่วไปหรือก๊อกน้ำ นะครับ ที่เราเปิดปิดด้วยมือหรืออะไรพวกนี้นะครับผม มันก็เป็นอย่างนี้เลย เมื่อมันเปิดแบบนี้แล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องอาศัยแรงดันจากปั๊มนะเพราะนั้น เมื่อถังเรามีระยะไม่สูงมาก ไม่ใช่ถังสูง หรือว่าไม่มีแรงดันจากปั๊มเนี่ย มันก็ไหลได้เลยนะครับผม โดยที่ เมื่อเราทำการเปิดวาล์วปุ๊บ มันก็จะไหลออกมา ได้ทันทีนะครับ ไหลจนหมด จนน้ำของเราเนี่ยมันหมดไปเลย นะครับ ไม่เหมือนกับโซเลนอยด์ต้องใช้แรงดันนะครับผม คือข้อดีและข้อเสียในการเอาไปใช้งานก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าเราไปรดน้ำต้นไม้ เราไม่มีปั๊ม เราอยากจะปล่อยจากถังสูงลงมา เราใช้ตัวนี้นะครับ เราก็ประหยัดปั๊มไปนะครับผม คราวนี้เราลองมาดูตัวนี้ เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ให้ดูนะครับผม ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสแท้เลยนะครับผม ใช้ใน พวกเชิงโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนมากแล้วก็ลูกค้าก็จะเน้นอายุการใช้งานที่คงทนนะครับผม ตอนนี้ที่เราเห็นมันเปิดอยู่นะครับ สังเกตตัวนี้ก็คือขึ้นสีฟ้าเนี่ย ตอนนี้วาล์วมันเปิดอยู่นะครับ วาล์วมันเปิดเราก็จะเห็นมองทะลุไปได้เลยนะครับ สองด้านนี้เห็นนิ้วด้านหน้านี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะปิด ตัวนี้ไม่ได้จ่ายไฟเข้าไปก็จะปิดลักษณะนี้ แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดแบบนี้ก็คือน้ำไหลได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยแรงดันปั๊มเลยนะครับ คือข้อดีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาลองปิดวาล์วดูนะครับ ลองปิดวาล์วดูแล้วก็มาสังเกตตัวนี้ดูนะครับผม เมื่อเราทำการปิดวาล์วนะครับ ก็เป็นสวิตช์ตัวนี้ที่เราต่อเข้ามา ไฟก็มาแค่สองเส้นตามที่เราเห็นนะครับลายกับ neutral วิ่งเข้ามาก็คือผ่านสวิตช์นะครับ แล้วก็ มี ตัว contact ที่เอาสายออกมาก็คือชุด status ชุดนี้นะครับ ที่เป็น สีเหลือง เขียวแล้วก็ขาวตัวนี้นะครับ ที่จะเอามาต่อโชว์หลอดไฟสีแดงและสีฟ้า Open ก็คือให้ขึ้นสีฟ้า ถ้า Off ก็คือวาล์วปิดให้ขึ้นสีแดงนะครับ สังเกตตัวนี้เดี๋ยวเราจะปิดตัวนี้ลงนะครับ เมื่อเราปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ พอเราปิดปุ๊บนะครับ วาล์วก็จะปิดตัวลงแบบนี้ สังเกตนะครับ มันก็จะมีตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ในการสั่งหมุนปิดวาล์วนะครับ ก็ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นสีแดงขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการเปิดอีกก็คือบิดสวิตช์ไปนะครับ สั่งเปิดน้ำจะรีโมทมาจากอะไรก็ได้นะครับ มีไฟเข้ามาเลี้ยงระบบมันปุ๊บเนี่ย นะครับ มันก็จะสั่งเปิดหรือปิดให้เราตามความต้องการของเรานะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นตัวนี้ ปิดปุ๊บวาล์วก็จะปิด ตัวนี้ใช้ระบบมอเตอร์นะครับผม เพราะนั้นอย่าเอานิ้วเข้าไปแหย่นะครับ มันอันตราย มันอาจจะ ทำนิ้วเราขาดได้นะครับ เพราะว่ากำลังของมันเนี่ย มันมีแรง torque สูงมากนะครับอย่าเอานิ้วไปแหย่เด็ดขาดนะครับผม ตัวนี้แล้วก็ อันนี้นะครับ สั่งเปิด และสมมุติว่าอย่างที่เราบอก ถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้ เปิดอยู่แบบนี้เกิดไฟดับ สมมุตินะครับ ไฟดับ เราไม่ได้มาเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ตรงนี้ แต่ไฟดับจากต้นทางเลย สมมุตินะครับ เราจะดึงปลั๊กตัวนี้ออก พอเราดึงปลั๊กตัวนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือน การไฟฟ้าไฟดับปุ๊บเนี่ย สังเกตนะครับ มันจะปิดตัวเองลง ทั้งๆที่เราไม่ได้มาสั่งปิดสวิตช์ตัวนี้เลยนะครับผม มันจะปิดให้เรา นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น มอเตอร์หรือระบบวาล์วแบบราคาถูกเนี่ย มันจะค้างสภาวะน้ำเราจะไหลไม่หยุดนะครับ สังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับ การซื้อก็เหมือนกัน ถ้าถูกจะเจอปัญหาพวกนี้นะครับ แล้วก็ กรณีถ้าเกิดเรานะครับ ไฟดับไปแล้วนะครับ ถ้าไฟกลับคืนมาเนี่ย สมมตินะครับ เมื่อกี้ไฟดับไปเราดึงนี้ออกนะครับ ไฟดับไปปุ๊บ ถ้าเกิดว่า ไฟกลับคืนมา สมมตินะครับ ไฟกลับคืนมาปุ๊บ คำสั่งเรายังค้างในการเปิดอยู่ มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้ นะครับ เหมือนกันเลย นะครับ เหมือนการสั่งเปิดปิดด้วยสวิตช์แต่เพียงแค่ว่า ถ้าไฟดับ มันก็จะปิดตัวให้อัตโนมัติตามที่เราทดสอบให้ดูเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือข้อดีของตัววาล์วรุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับสแตนเลสแล้วก็นะครับ ก็จะเป็นรุ่น นะครับที่ใช้ก็คือ เอ เอส พี Motor Valve นะครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อหรือว่าสอบถามเนี่ย เข้ามาได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ แล้วก็ ขนาดจะมีหนึ่งนิ้วนะครับ นิ้วครึ่งแล้วก็ สอง นิ้วนะครับผมที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ ใน เชิงอุตสาหกรรมโรงงานนะครับ ในการสั่งเปิดปิดน้ำหรือว่า จะเป็นเปิดปิดน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะเอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ปล่อยจากถังสูงลงมา ถังแชมเปญลงมา หรือว่า บนบ้านของเราลงมา โดยที่ไม่ต้องการใช้ปั๊มน้ำเลยก็ประหยัดปั๊มไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งาน แบบนี้นะครับ เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าระบบไฟเนี่ย คราวที่แล้วที่รีวิวไปก็จะเป็นพวก ยี่สิบสี่ โวลต์หรือ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับผม ตอนนี้เราก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่เราเอาไปใช้ ตัวนี้เนี่ย เเราสามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้ว่าจะใช้วาล์ว ระบบไฟกี่โวลต์นะครับ เราก็จะ แนะนำให้นะครับ เอาไปใช้ยังไงแบบไหนนะครับผม ใช้กับระบบไฟเท่าไหร่ เรามีทุก ระบบเลยนะครับผม ทั้ง สิบสอง โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เอ ซี สองร้อยสิบ โวลต์ มีหมดนะครับผม ตัวนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้ ก็ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ด้านล่างจะมี ลิงก์เว็บไซต์เว็บเพจ นะครับ ช่อง YouTube ต่างๆ ก็เข้าไปติดตามผลงานได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ